สวัสดีค่ะชาวธาตุดินนะคะคลิปนี้หมอแจนจะมาทำ กำลังเกิดอะไรขึ้นในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะตอนนี้สถานการณ์นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะคลิปนี้ อัดคลิปวันที่ 25 มิถุนายน 2566 นะคะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุจนกว่าเราจะอัปเดตพลังงานขึ้นนะคะคลิปนี้ดึงดูดถึงคุณ นะคะคุณสามารถเข้ามาชมคลิปนี้ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะเป็นการอัปเดตพลังงานจนกว่านะคะชาวธาตุดินเราจะทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการอัปเดตพลังงานนะ เอาละค่ะ คลิปนี้ดึงดูดถึงคุณนะคะแปลว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูซิ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในการเชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อกับคนของคุณนี้นะคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจ๊ะมาดูซิ ชาวธาตุดินนะคะ Temperance นะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะคะความไม่สมดุลหรือความเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะคะ เขาบอกว่า5เหรียญ เด็กถือดาบ10เหรียญ เวลาที่คนของคุณนะคะอยู่ไกลคุณนะชาวธาตุดิน เขารู้สึกว่า นะคะอยากให้ความห่างไกลเนี้ยนะคะหรือความเหงาของเขาเนี่ยนะคะมันหมดไปคนคนนี้แอบดูหรือแอบส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นคนที่เจอกันแบบ ไปไปมามาหรือร่วมงานกันเจอหน้าบ้างไม่เจอหน้าบ้างนะคะยังเรียนรู้กันน้อยอยู่นะคะมันมีความแบบ ยังไม่ได้พูดที่เป็นแบบชัดเจนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาก็พยายามจะสมดุล ความรู้สึกของเขาชีวิตของเขานะคะ ไม่ให้รู้สึกเหมือนว่าเรียกร้องความรู้สึกที่มันไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ไม่มีคุณอยู่ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็เหมือนแบบบางครั้งคนคนนี้ก็เหมือนแบบดื้อดึงทำเป็นเฉยชาหรือเย็นชาเพราะความรักแบบพอห่างไปหรือไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะมุ่งไปทำงานหาเงินเขาก็อาจจะมุ่งทำงานหาเงินหรืออะไรแบบนี้เขานะคะคนนี้ ก็รู้สึกว่านะคะกำลังรอคอย กำลังรอคอยคุณอยู่นะ ถ้าคนที่อยู่ห่างไกลตอนนี้เขารู้สึกเหงา นะคะแอบดูคุณอยู่นะมีความหวาดระแวงมีความดื้อดึงเล็กๆว่าเมื่อไรจะได้เจอกันเขารู้สึกเหงานะเศร้าไม่มีความสุขนะคะนั่งรอคอยในขณะที่เขาทำงานไปด้วยโฟกัสเรื่องงานไปด้วยเขาก็นึกถึงคุณนะคะว่า เมื่อไรคุณจะมาอะไรประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินนะมันเป็น energy แบบนี้เขาก็ต้องพยายามนะคะพยายามเข้าใจพยายามปรับตัวว่า ไม่ได้อยู่ใกล้กัน นะคะมันเหมือนมีอุปสรรคปัญหาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตอนนี้คืออุปสรรคปัญหาคือความห่างไกลเขาอยากใกล้ชิดกับคุณนะคะ เมื่อไรจะได้เจอกันนะคะ6 <laughs> นะ6ดาบนะอุปสรรคปัญหานี้มันเมื่อไรจะหมดไปในความห่างไกลของเรานะ พลังงานชาวราศีธนูพลังงานชาวราศีเมษนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเขาหรือเธอคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขาต้องควบคุม control เขาก็เลยต้องทนเห็นไหมคะอยู่ห่างไกลกับคุณเหงา นะคะอยากจะให้ความเหงานี้หมดไปสักทีนะอยากให้คุณมาตรงนี้หรือเขาอยากจะเดินทางไปเจอคุณอะไรแบบนี้นะคะในสถานการณ์นี้นะ เขาบอกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เวลาอยู่ใกล้คุณ เขาบอกว่าคนคนนี้กำลังรู้สึกว่าเขาอยากจะมีสถานการณ์ที่ควบคุม control อะนะคะ ควบคุม control เช่นเขาไม่อยากได้ความสุขแค่แป๊บๆแล้วก็ต้องจากคุณไปนะอันนี้แปลว่า คนคนนี้กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดี จะทำอะไรอย่างไรดีเพื่อให้คุณกับเขาได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดโดยที่คุณไม่ห่างเขาและเขาก็ไม่ห่างคุณไปแล้วก็จะทำงานหาเงินด้วยเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือน เขาโฟกัสที่ตัวตนของเขาแล้วก็เงินอะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ให้มันมั่นคงนะคะเขาอยากให้สิ่งนี้มันผ่านไปเร็วๆอาจอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆอยากมีธุรกิจหน้าที่การงานหรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและเขาอะก็อยากจะขอโยกย้ายหรืออาจจะ มี energy อะไรบางอย่างที่เขาเรียกอะไรอะนะขอคุณเป็นแฟน โยกย้ายคุณย้ายมาอยู่กับเขาเขาย้ายมาอยู่คุณหรืออะไรประมาณนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะ การตัดสินใจนะคะ แสดงว่าพลังงานชาวธาตุดินตอนนี้คนของคุณกำลังตัดสินใจว่าอยากอยู่ใกล้คุณอะอยากตัดสินใจที่จะเลือกคุณไหมอะนะคะ High Priestess นะ บางพลังงานก็คืออันนี้คือเขากำลังรู้สึกว่า เขาจะมี power มีอำนาจพอไหมที่จะดูแล take care คุณให้มีความสุข นะเขากลัวเหมือนกันนะคะว่าถ้าเขาตัดสินใจแล้วหรือนะบอกความรู้สึกภายในใจแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาไม่แน่ใจคุณเหมือนกันเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าขอขยาย High Priestess หน่อยนะ นะคะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณก็อาจจะทำงานเยอะเขาก็ทำงานเยอะนะเขากำลังคิดว่าถ้าเขาพูดสิ่งนี้ไป นะคะคุณจะโอเคไหมนะคะมี9ถ้วยเองอะนะคะหมายถึงว่านะ 8ไม้ เขาอยากพูดคุยหรืออยากติดต่อสื่อสารนะคะอยากพูดตรงๆเลยนะคะจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกอันนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือน energy พลังงานที่มันเหมือนว่า อยากเริ่มเรียนรู้กันมากกว่านี้เป็นความรักความสัมพันธ์ไม่อยากอยู่ห่างไกลเขาอยากจะทำอย่างไรให้คุณแบบว่า เขาอยากจะควบคุม control เกี่ยวกับเรื่องตัวเขาเองงานเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะมีอำนาจที่ดูแลคุณอะนะคะดูแลคุณได้อะนะคะไม่ว่าจะเรื่องเงินไม่ต้องอยากให้คุณทำงานหนักแสดงว่าคนคนนี้กำลังเห็นว่าคุณเป็นคนที่ทำงานหนักอะนะคะ ดูดีมีเสน่ห์อยู่ห่างไกลเขามี energy พลังงานที่เหมือนหวงหวาดระแวงเนี่ยนะคะหวาดระแวงคุณหวงหึงหวงอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะหึงหวงคุณว่า คุณทำงานหนักคุณอยู่ไกลนะคะไม่มีใครดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณก็เป็นคนดูดีมีเสน่ห์จะมีคนมาชอบคุณไหมอะไรแบบเนี้ยเขาไม่สามารถควบคุม control จะบอกว่าเขาไม่สามารถควบคุม control หรือไปดูแลคุณได้ก็ใช่นะคะถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้แบบพูดชัดเจนหรือตัดสินใจจริงจังเนี่ยเห็นไหมคะตัดสินใจจริงจังเอาคุณเป็นคนรักเป็นคนในครอบครัวเพราะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์เขาน่าจะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกับคุณก็ได้เพราะไพ่ใบแรกมันเป็น Temperance คือการเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้เป็นเจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันแบบว่าเก็บความรู้สึกไว้และเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณโอเคไหมคุณ say yes เขาไหมนะคะเนี่ย High Priestess อ่ะคุณดูลึกลับคุณดูแบบดูไม่ออกเอ๊ะมีคนอื่นไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็คิดหลายอย่างมันเหมือนมีความหวาดระแวงว่าความสุขเนี้ยถ้าเขาไม่รีบทำอะไร ความสุขเนี้ยคือคุณจะหายไปไหม นะคะใช่ไหมนะคะคุณจะหายไปจากชีวิตเขาไหมเนี่ยเห็นไหมคะเขาอยากแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึก นะคะอยากเดินทางและมันมีพลังงานที่ต้องการเดินทาง นะเขาอยากเดินทางมาหาคุณเอาความรักมามอบให้คุณหรือรอคอยคุณเดินทางก็ได้เช่นกันมันมีพลังงานของอยากแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกและเขาคิดว่าคุณนะคะเนี่ยโอ้ย Queen of Pentacles นะคะคือคุณเป็นคนที่ทำไมคะดูมีความมั่นคงมั่นใจพลังงานใต้สำรับนะพลังงานราศีสิงห์และคณะสิงห์คือคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งอะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนดูแลตัวเองได้แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งด้วยนะคะพลังงานชาวธาตุดินเขาก็เลยคิดว่านะคะตัวเขาเนี่ยมีศักยภาพเพียงพออย่างเพราะตอนแรกเขาคิดว่า5เหรียญก็คือมันเป็นแบบเขาอาจจะยังไม่มีเงินเยอะนะเขาอยากมี10เหรียญเนี่ยนะคะทำอย่างไรดีคนคนนี้อยู่ไกลคุณแล้วก็อยากร่ำรวยหรือมั่นคงมั่งคั่งเพราะว่าเขาเปรียบเทียบกับตัวเขาเองตอนนี้กับคุณคือเขารู้สึกเหมือนด้อยอะด้อยกว่าคุณนะคะ energy นะผู้ชายของคุณธาตุดินกำลังคิดอย่างนี้ถึงคุณนะคะคุณมีความเข้มแข็งคุณมีความแข็งแกร่งและเวลาที่ห่างกันไปนะคะเขาใจหายทุกครั้งเลยเวลาที่นะคะเขาไม่ได้เจอคุณนะคะเจอกันแป๊บเดียวเป็นความสุขปุ๊บและคุณก็หายไปเงียบไปน่าจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารนะคะอาจจะรู้สึกดีต่อกันแต่ยังไม่ขนาดที่จะเป็นแฟนกันนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่คุณห่างไปคุณดูแลตัวเองได้ดีเขาก็เชื่อเช่นนั้นนะคะและเขา นะคะมันจะต้องมีสถานการณ์อะไรและเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่กลับมาตรงนี้จะไม่กลับมาเจอเขา นะคะเขาจะอยู่อย่างไรเขากำลังคิดเยอะคิดมากนะในธาตุดินนะและนะคะเขากำลังรู้สึกว่าคุณจะทิ้งเขาไปไหมหรือคุณจะเป็นคนตัดสินใจที่ว่าฉันจะอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเองเพราะฉันเข้มแข็งแข็งแกร่งเป็นผู้หญิงที่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายมาดูแลหรืออะไรนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่า กลัวความใจเด็ดของคุณว่าถ้าความรักความสัมพันธ์มันยากขนาดนี้ก็ไม่ต้องเอาก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะเขากำลังกลัวผู้ชายคนนี้นะ สถานการณ์นี้นะคะเขากำลังรู้สึกว่านะคะเนี่ยอยากให้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะสองถ้วยนะเขาอยากเจอหน้าคุณนะตอนนี้นะคะเขาอยากบอกว่ารักเขาอยากแสดงออกคือเขาอยากให้มันมีปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะในความรักครั้งนี้นะคะและเขาก็กำลังคิดว่าคุณนะ เขาอยากจะให้ความรักเนี่ยมีปาฏิหาริย์หรือเขามีอำนาจมากพอที่จะปกป้องความรักในครั้งนี้ให้มันอยู่กับเขานะคะเพราะว่าเขาเหมือนตัดสินใจจากชัดเจนกับคุณแล้วแหละเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำด้วยกันอันนี้มันเป็นไพ่สถานการณ์เหมือนชาวธาตุดินคุณกำลังเจอคู่รักหรือเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะเนี่ยความรักเนี่ยที่เกิดขึ้นแต่เขากำลังคิดว่า เขาจะทำอย่างไรเขาจะ control อย่างไรดีนะคะในความรักความสัมพันธ์นะชาวธาตุดินคุณน่าจะเจอพลังงานของชาวธาตุไฟนะ คะมันมีราศีเมษราศีธนูแล้วก็ราศีกรกฎนะคะอาจจะเป็นแบบประมาณนี้ ถ้าอยากรู้ว่าสถานการณ์นะคะความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อแบบไหนหรือมันจะเป็นอะไรอย่างไรนะคะก็นะคะสามารถนะคะ add ไลน์ ID ได้นะ add ไลน์ ID เข้ามานะคะ990 บาท30 นาทีนะคะหรือนะคะพลังงานนี้มันใกล้เคียงกับคุณนะคะก็สามารถนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะว่าสิ่งที่หมอนะคะอธิบายไปเนี่ยนะหรืออยากได้คำตอบว่าแล้วมันจะเป็นยังไงตอนจบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการดูสถานการณ์รวมถ้าอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองก็ add ไลน์ ID มานะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะกับหมอแจนนะคะตอนนี้หมอแจนยังว่างอยู่จะมีคิวยังมีคิวอยู่นะเดี๋ยวใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะจะไปวัดนะคะก็เลยใครอยากจะจองคิวก็รีบมานะคะจะได้คิวนะคะ นะ เอาละน่าจะประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะราศีหรือลัคนานะคะเป็นแบบตะวันตกวันที่นะคะอยู่ใน description box รายละเอียดกฎกติกาการดูดวงก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็จนกว่าหมอแจนจะอัปเดตพลังงานสถานการณ์นะคะกำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในครั้งต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe ถ้าพลังงานนี้มันตรงต่อคุณหรือโดนใจคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอยากสนับสนุนโดเนทนะคะโอนยอดกสิกรตอง4นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะชาวธาตุดิน